หนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเฮ็ดไฮไลท์โอ้บ่ทันได้ไปเฮ็ดไฮไลท์ทุกท่านที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณขอบคุณมากค่ะ น้องว่าสิกินตุ๊กตากอดๆไปกินตุ๊กตาน้ำตาไหลแล้ว น้ำตาร่วงรินไหลแก่แก้มแล้ว ให้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิกินมันนี่กินตาให้ไปแล้ว ให้ไปหาพี่หาน้องเนาะโอ้มันดังจอดจอดตอนนี้ ออกมันมันจั่งค่อยบ่นั่นมันเป็นแมงมี่แมงวันเข้าไปอยู่ในนี่ อันมื้อนั้นซักผ้าบ่รู้ว่าเอาอั่น อันหูฟังไว้ในกางเกงก็เลยเข้าไปดังจี๊ดๆจอดๆพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะสี่ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสี่ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อสามล้านดวงใจพี่น้อง ขอบคุณสี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง โอ้ยนายแฮง ทุกข์ ใจเด้พี่น้องเอ้ยบ่จักคำสิเว้า มีน้องชายคนเดียวก็มีแต่ล้างกับผลาญ เอาข้าวแม่ไปขายจนได้ซื้อข้าวกินแฮ่งบ่มีเงินอยู่ จนบ่ได้นั่นได้ซื้อข้าวกิโลกินเอาพี่น้องเอ้ยนายแรง อือบ่มีหม้องสิเว้ามาเว้าให้พี่น้องเราฟังอยู่นี่ จักสิเฮ็ดแนวใด ขอบคุณสี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆนี่ทุกข์ใจแรง ขอระบายจักหน่อยแหน่พี่น้อง ขอระบายแหน่ หน่ายหลาย